คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม เกม FC24 ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ผมอัดมาจากจอ MSI MAG345CQR จอคุณภาพสูงที่มาด้วยจอโค้ง ultra wide 34 นิ้ว VA Refresh Rate 180 Hz 1 millisecond ตอบสนองการเล่นเกมอย่างรวดเร็วและด้วยความเป็นจอ ultra wide ทุกคนจะเห็นสนามบอลกว้างขึ้นและยาวขึ้นมากับความโค้งระดับ 1000R ที่โอบล้อมสายตาได้ดีแม้จะเป็นจอยาว ultra wide ก็ยังนั่งดูได้แบบสบายตาและด้วยเทคโนโลยี Wide Color Gamut ให้สีสันที่สมจริงทุกการเล่นของทุกคนจะทำให้เราอินไปกับตัวเกมหากสนใจสินค้าจาก MSI รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC24 กับอยู่กับ ThiagoMessi ซีซั่นที่3 part ที่ 2 แล้วนะครับผมและก่อนที่ไปรับชมไม่อย่าลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอสัก100ไลค์และขอคน1 sub พาช่องผมไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับและคนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับด้านล่างฮะปุ่มสมัครเพียงเดือนละ35 บาทหรือปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมทุกบาททุกสตางค์ครับผมจะเอาไปซื้อ FC 25 มาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับมาเดี๋ยววันนี้ก็ผมเรามาลุยกันต่อกับ ThiagoMessi เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเกมนี้จะต้องเจออะไรกันบ้างนะครับผมในคลิปนี้ฮะเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับผมเราจะมาเจอกับลิเวอร์พูลครับในศึก Community Shield นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเกมเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็วูฟเลยนะเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนเปิดซีซั่นนี่ผมจะไม่เล่นลิเวอร์พูลซ้ำแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเจอกัน2รอบเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับเราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลในศึก Community Shield ครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปเริ่มจากการฝึกซ้อมกันเลยครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็เสร็จกันไป3อันได้ A เหมือนเดิมครับผมโอ้โหฟอร์มการซ้อมบอกเลยว่าสุดยอดครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็ตอนช่วงนี้นะครับผมน่าจะเป็นฟอร์มที่พีคที่สุดของ ThiagoMessi นะก็ขอทำหัวทองเลียนแบบพ่อหน่อยละกันนะครับผมตอนพ่ออยู่บาร์เซโลนานี่ก็ใช้ทำหัวทองเหมือนกันนะลูกก็บอกว่าขอเอาบ้างแล้วกันนะครับพ่อจัดไปฮะเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับผมจะมาเจอกับลิเวอร์พูลในศึก FA Community Shield ก่อนที่จะเปิดซีซั่นนะครับผมก็กองหน้าเป็นเออร์เบลฮาแลนด์ครับผมปีกขวาเมสซี่ปีกซ้ายโฟเดนครับกองกลางมีแม็กอาร์ที่โรดี้นูเนสนะครับผมกองหลังอาคิมิเนสจับคู่กับดีอาร์นะครับผมแบ็คขวาวอลเกอร์แบ็คซ้ายเบลเด้และโกเป็นเอเดอร์สันครับเควินเดอบอยหายไปไหนทำไมไม่เอาเดอบอยมาลงวะใช้แม็กอาร์ที่ซะงั้นนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเตรียมตัวฮะ
Gargantuan clash, but now we need talk about it no more and
ไปครับเตรียมตัวให้พร้อม
the here and now. A match that has the capacity to delight
เอาละครับเกมนี้เรตติ้ง 8.5 นะ ครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้แล้วก็แอสซิสต์ให้ได้1ลูกนะครับผมหรือยิง1ลูกครับโอเคได้เลยฮะจัดไปครับ
They face Manchester City and it's
ครับบอลมาถึงคิมิเนสครับ คิมิเนสจ่ายขึ้นมาต่อโรดี้มาถึงฟิลโฟเดน โฟเดนมาต่อจนนี้สวยครับแม็กอาชี และแม็กอาชีออกข้างมาครับบอลมาต่อจนนี้ครับผมมาที่ฟิลโฟเดน แล้วโฟเดนเดี๋ยวนี้เอาไงเปิดมาต่อจากนี้เมสซี่ยิงเรียบร้อยไหมโอ้โหล้ำหน้าไอเชี่ยเอ้ย เบคจ่ายมาต่อที่ดิอาร์สดิอาร์สลงมาต่อนี้บอลมาที่โซบอสไล
Seems like a good signing to me.
โซบอสแทงลงมาผมจังหวะนี้บอลมาที่ดิอาร์ส
So I think they just want
และดิอาร์สดึงคืนมาครับบอลมาที่เบค
week in, week out. He reads the game
เบคจ่ายมาต่อที่โซบอสไลยิงจังหวะนี้ยังติดครับและอีกทีลูกนี้โอ้โห โอ้เอลิสันเซฟได้ครับครับบอลมาต่อตอนนี้ครับบอลมาที่คิมิด
With just the one striker.
คิมิดจังหวะนี้เอาไงต่อขึ้นมาต่อที่เวอร์จิลฟานไดครับ ฟานไดจ่ายออกข้างมาต่อที่ไว้มาตอนนี้เมสซี่ตัดได้สวยอะไรครับบอลมาที่แม็กอาชีครับ
Well, they're
แม็กอาชีจังหวะนี้จ่ายมาต่อมาที่ด้านของนูเนสมาที่โรดี้จังหวะนี้มาที่เมสซี่จังหวะนี้ไปฮะ
down to
เมสซี่ไปแล้วจังหวะนี้เมสซี่ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห 1-0 ThiagoMessi โอ้โหเป็นไงยิงรับสีผมใหม่ไว้ฮะสวยๆ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับนี่ฮะวิ่งหนีฟันได้มาได้ครับจังหวะนี้ก่อนที่จะ
He's got goes past
ซัดซ้ายไปเข้ามุมไปเลยครับ
That's a
โอ้โหดูดิครับคมกริบ เอาละ ThiagoMessi ครับผมนับหนึ่งครับ บอลได้ไหลมาที่ไว้ครับ ไว้จังหวะนี้โอเคฟิลโฟเดนตัดโอเคได้อยู่ครับสวย แล้วโฟเดนเปิดมาติดชิปหายครับเข้าทางโมซาร่าอีก บอลมาที่แม็กอาริสเตอร์จ่ายมาตอนนี้ครับมาที่โซบอสไลโซบอสไหลมาตอนนี้ดิอาร์ยิงลูกนี้โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยแม่นอีก โอ้1-1ครับ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ดู
Just look at this.
ครับผมดีอาร์ตครับ
He keeps his composure and he almost passes it into the back of the net.
จ่ายมาดู นะแล้วดูมันปั่นครับผม
That's a very good goal.
โอ้โหปั่นแบบนี้เซฟไม่ได้ครับ บอลไหลมาต่อถึงฮาแลนด์ครับแต่จากนี้เมสซี่วิ่งจ่ายมาต่อสวยครับ และบอลมาแล้วจะดีวอลเกอร์แทงมาต่อนี้เมสซี่ครับไปฮะเอาแล้วผม ThiagoMessi เจ้านี้ปั่นซ้ายไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห
Nearly
วู้ โอ้ย นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม
Well, as you can see, the defending is all over the place.
ดูฮะ ThiagoMessi ครับพา มาเองเลยครับผมก่อนที่จะปั่นซ้ายเข้าไปฮะ
That's far too easy for the attackers. The goalkeeper had absolutely no chance there.
โอ้โห มุมนี้มันยิงแบบปั่นได้คมๆจริงๆครับผมมุมกล้องแบบนี้เนี่ย เอาไงฮะเคมิดจังหวะนี้ครับหมายมาต่อที่ฟันได
Towards the break and City in Stuart, as always, we'll be keen to get your assessment as regards their performance.
ดึง มาต่อที่เคมิดครับ เคมิด จ่ายมาจังหวะนี้บอลมาที่โซ บอสไล
Well, it's been a good watch so far.
โซบอ สจังหวะนี้เอาไงครับผม
Both sides have tried to play on the front foot, but they do look.
ตรงกลางมันโล่งตรงกลางมันโล่งโอยาสบาวยิงลูกนี้ก็โอ้โหอลิสันยังเซฟได้ครับ
Keeper got to
บอลมาที่แม็กอลิสเตอร์จังหวะนี้ตัดได้สวย บอลเข้าทางครับจังหวะนี้โอ้โหและโดนเขาตัดง่ายๆเลยครับผมทางด้านของลิเวอร์พูล บอลมาที่แม็กอลิสเตอร์ โมซาร่าและยิงไกลจังหวะนี้ก็โอ้โหอลิสันบอกสบายครับ
Kamara.
ฝั่งเราเปลี่ยนตัวครับผมเอาโรดริโก้มาแทนแม็กอาร์ที่ ครับ
Substitution time at this
และจ่ายมาต่อดีครับกาโปมาที่ดิอาร์
and using his strength to shield the ball.
แทงมาต่อครับบอลมาที่คิ มิดและ
Liverpool might be able to catch
ไหลมาต่อที่โซบาสไลเลือกยิงลูกนี้โอ้โหติดครับโอ้โหรอดไอ้เฮียสุดยอด
And clears the danger.
ลาแลนด์มาต่อตรงนี้สวยเลยครับ และบอลมาตอนนี้ยกข้ามมาไปแล้วผมเมสซี่
Really nice ball.
เอาละครับผมเมสซี่มาแล้ว
This has to remain
เมสซี่บอกแล้วขอแฮตทริกละกันเรียบร้อยครับผมโอ้โห ก็มาดิครับ นี่แหละจังหวะสวนต้องมา นี่ครับในเมื่อฝั่งตรงข้ามก็ยิงไม่เข้าก็มาเองครับผมจังหวะนี้แล้วก็
Starts with a
เมสซี่บอก
ball in behind the defenders. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
เสา แรกไปเลยครับโอ้ โห สวยกิฟ
What an emphatic finish that is. Well, he looks really feeling really good today.
และ เปลี่ยนตัวครับผมฝั่งเราเอาอาเก้ครับผมเข้ามาแทนครับทางด้านวอลเกอร์ครับ มาถึงด้านของไว้มาต่อถึงโมซาร่าครับจังหวะนี้กักโป และกักโปจังหวะนี้เอาไงฮะกักโปจังหวะนี้เอาไงฮะและยิงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหยังติดครับและซ้ำมาจังหวะนี้ก็ยังติดครับผมแล้วเมสซี่จังหวะนี้มงสู้ไม่ได้ครับไอ้เหี้ยและบอลมาที่แม็กอลิสเตอร์จังหวะนี้ยกมาต่อที่กักโปยิงจังหวะนี้ก็ยังติดครับโอ้โหและในเวลาสวนของด้านแมนซิตี้ครับ แล้วจากนี้อ้าวฮาแลนด์จ่ายบอลไม่ดีครับบอลมาที่กักโปมาถึงดิอาร์เข้ามาตรงกลางโซ่บอลสไลด์ยิงก็ยังติดครับโอ้โหและบอลมาเลยครับจังหวะนี้เมสซี่ครับ <laughs> เอาละครับบอลมาต่อจังหวะนี้ครับลูเบดิอาร์แล้วมาที่นี้นาธานอาเก้ฮะยกมาต่อจังหวะนี้เมสซี่ มาแล้วผมจังหวะนี้เตียโก้เมสซี่ครับ
To pursue.
แล้วเตียโก้จังหวะนี้เอาไงฮะเตียโก้จังหวะนี้เอาไงฮะตบให้เพื่อนก่อนแล้วกันโอ้โหก็ตบไม่ได้ครับ แล้วบอลมาถึงจังหวะนี้โรดี้มาถึงจังหวะนี้ได้อยู่บอลมาที่โรดิโก้ยิงลูกนี้โอ้โหแล้วก็หมดเวลาครับผม
Most satisfying a victory in the attempted race into the season.
โอ้โหทางด้านของแมน ซิตี้ชนะลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ 3-1 ครับ
Well, it's certainly a good way to start the season. That's just what they want.
โอ้ โหเป็นไงฮะแฮตทริก ไปสิครับผม
They've played really well today, and it's always great to keep winning Trophies.
ฟอร์มดีต่อเนื่องฟอร์มดีต่อเนื่อง ไปครับแต่ดูรับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ครับผม มันเป็นการเฮแบบเบาๆครับผมคอมมูนิตี้ชิลด์
So they passed the test,
เอาละครับผม เตรียมตัวครับ
and that will certainly be helpful with future examinations in mind, Stuart.
Well, these are always nice moments for the players going to lift the trophy.
เอาถ้วยเราได้แล้วครับผม จังหวะนี้ฮะ
Always good to win that first trophy.
And time
ไปครับผมเฮแบบเบาๆครับเตรียม
to enjoy the moment.
ตัว เย้
The first piece of silverware, and they'll hope, Stuart, the first of many.
You're absolutely right. They do need to enjoy it.
ถือว่าเปิดฤดูกาลได้ดีครับผมแมนซิตี้
Victory, but they now have to focus on the challenges ahead. It's going to be a big season for them.
Well, we know how hungry they are for success.
Well, hopefully, Derek, a taste of things to come.
And now the player.
สถิติของติอาโก้นะครับผมก็คะแนน 9.8 นะครับก็ผ่านครับหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ก็ชนะมานะครับแต่ว่าแอสซิสต์ไม่ได้ครับผมโอ้โหอุตส่าห์จะจ่ายเกมตอนสุดท้ายให้เพื่อนนะครับผมก็ดันยิงไม่เข้าอีกครับก็เรียบร้อยเลยนะครับผมก็เสร็จแค่2อย่างนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมเจอกับลิเวอร์พูลนัดเปิดสนามครับผมเดี๋ยวผมจะ simulate match ไปเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมนัดเปิดสนามครับผมก็ชนะไปด้วยสกอร์3-2นะครับโดกู1ลูกโฟเดน1ลูกแล้วก็ฮาแลนด์1ลูกครับผมเมสซี่กูหายไปไหนวะเนี่ยชิบหายเอาละครับคุณผู้ชมเกมที่2ครับเราจะไปเจอกับเวสต์แฮมนะครับผมที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมอยู่อันดับที่3นะครับผมก็ชนะ1เกมแต่ว่าดันไปพวกโดนยิงไป2ลูกนะครับผมก็เลยมาตกมาอยู่อันดับที่3นะครับผมคุณผู้ชมส่วนเวสต์แฮมตอนนี้อยู่อันดับที่13นะครับเอาละครับคุณผู้ชมนักเตะของเราก็แปลกกันอีกแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนหลายตำแหน่งอยู่นะครับกองกลางครับมีเอาดอยลงมาครับกองหลังครับผมใช้ฮาวูดครับผมงงมากเลยการจัดตัวทำไมไม่เอาตัว top ลงนะฮาลงฮาเอาไอเดอะบอยก็หายไปครับผมก็งงเหมือนกันนะโรดี้ก็หายครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยครับว่าเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงครับผม เอาละครับคุณผู้
The cameras are fixed to one man.
ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้เมสันเมาส์นี่หว่าเอ้าเมาส์
3 goals in his last 3 matches, and you can't argue with that sort of form.
ย้ายมาทำอะไรวะ ไปครับผมเตรียมตัวลุยกันดีกว่าครับ ไหนฮะเกมนี้ThiagoMessi เรตติ้ง 8.5 ครับผมแล้วก็ ยิงประตูหรือ1แอสซิสต์นะครับผมแล้วยิงให้ตรงกรอบ2ครั้งนะครับโอเคได้เลยฮะจัด ไปครับ
It's West Ham United.
บอลนี้ตัด สวยครับ
This is how it looks for the home side.
แล้วฮาแลนด์เจ้านี้เอาไงฮะฮาแลนด์
Well, it's a 4-5-1, but with three of the midfield players giving close support to the centre forward, and the other two sitting deeper.
แล้วยกมาเลยครับผมเจ้านี้ ข้ามมาสวยครับ บอลมาต่อที่เมสซี่ เมสซี่เจ้านี้ดึงก่อนเลยมีช่องอยู่นี้ก็ลองปั่นดูลูกนี้ก็โอ้โหไม่ดีเลยครับ
Also, fullback sitting forward and heavily.
เอนริเก้เจ้านี้เอาไงต่อครับคืนมา แล้วดักมาต่อจากนี้ที่ชูฟาวตัดได้สวย
Options in the middle. A promising looking attack.
But comes to nothing in the end.
ไปครับผมบอลจะที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จะเดียวไงครับฮาแลนด์ไปแล้วครับผม
This might be ideal for the counter.
เห็นว่าเห็นทางนี้ว่างหรือเปล่าฮาแลนด์เห็นทางนี้ว่างหรือเปล่าแล้วเปิดมาตอนนี้เมสซี่ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห มาฮะสวยงามมากฮาแลนด์ 1-0 จากแมนซิตี้ครับ
Well, let's see this again.
โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม
This is counter-attacking football at its very best.
ดูครับ เปิดมาฮาแลนด์เนี่ยแล้ว ดูครับผมเมสซี่ว่าง
And then just look at the way he opens up his body here.
ตุ้มไปเลยโอ้โหเท้าขวา
Times it perfectly, catches it so sweetly. It's a wonderful strike.
สวยจัดครับผมฮาแลนด์เปิดมาแบบนี้ดูครับเมสซี่แกวอลเล่ใส่ไปเลยครับ บอลมาถึงจังหวะนี้ที่ดาวส์ คืนมาครับผมจังหวะนี้แล้วก็ตัดได้อยู่ว่าเมสซี่ไปอะ แล้วตัดมาจังหวะนี้สวยครับเมสซี่ เมสซี่ตัวนี้ตกมาต่อบอลที่ฮาแลนด์แล้วไหลมาต่อนี้มาที่แม็กอาที่ยิงเรียบร้อย 2-0 ครับผม
They are the team on course for victory.
โอ้โหสวยงาม นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ดูครับผมเมสซี่ครับตกมาต่อที่ฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์ไหลมาต่อจะเป็นแม็กอาที่รออยู่ครับ โอ้แล้วก็ซัดไปคมๆเลยฮะโอ้โหสวยเกิน ดอยจังหวะนี้มาถึงจังหวะนี้สวยครับแม็กอาที่แทงมาต่อเมสซี่ยังไม่ได้เราไปทางนี้ต่อเลยครับ แล้วไปฮะจังหวะนี้แล้วก็แทงมาต่อให้เพื่อนและยิงลูกนี้โอ้โหแม็กอาที่ไม่ได้ครับบอลมาต่อนี้ดอยยกมาต่อจากนี้ครับได้อยู่แล้วบอลมาต่อจากนี้ครับบอลมาที่ฮาแลนด์เปิดมาต่อจากนี้ฮาแลนด์ได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห และบอลย้อนมาต่อจากนี้ได้อยู่ครับมงมาต่อจากนี้โอ้โห ถ้ามงกลับมาได้นะสวยเลยแล้วฮาแลนด์อยู่ได้อยู่ครับแล้วบอลมาต่อนี้เมสซี่ปั่นครับไม่ได้ครับโอ้โห ไล่เลยครับไล่เลยครับจังหวะนี้บังบอลไว้บอลมาต่อจากนี้สวยครับนูเนส แล้วบอลมาถึงจังหวะนี้สวยและยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบเชี่ยเอ้ย วู้
Well, good technique, but just wide of the target.
แล้วฝั่งเราเปลี่ยนตัวผมเอาแม็กอาที่ออกครับผมส่งทางด้านของโรดิโก้เข้ามาครับ แล้วบอลนี้เปิดทีขึ้นมาครับผมโรดี้มงได้บอลมาที่ด้านของจังหวะนี้พาวลิสตัดได้สวย โรดิโก้มาถึงจังหวะนี้เมสซี่ครับ แล้วแทงมาต่อเลยครับบอลมาที่เอริบอลฮาแลนด์ ฮาแลนด์ตบมาต่อจังหวะนี้ครับแล้วก็แทงมาต่อสวยครับเอริบอลฮาแลนด์เรียบร้อย วู้ 3-0สวยจัด นี่ครับบอลจะดูครับผมตบมาต่อคืนมาที่ฮาแลนด์แล้วดูครับพี่แก
They're so quick to get out from the back,
ซัดซ้ายตรงนี้โอ้โหคมกริบ
and Haaland made the finish look easy, as he so often does. It's a lovely goal.
และเปลี่ยนตัวผมเอาคานจี้เข้ามาแทนวอลเกอร์ครับ
There's a lot of empty seats now.
แล้วบอลนี้มาอยู่ได้อยู่ครับผมแล้วมงมาสกไกลแล้วเจ้านี้เมสซี่มงไปก็ติดครับ แล้วบอลไหลมาต่ออยู่ที่โคดุสแล้วโคดุสจะเลือกยิงก็โอ้โห เซฟได้ครับสวยดอสดึงเข้ามาครับผมจังหวะนี้ และยกมาต่อแล้วก็โคโดนี่มงได้สวย แล้วบอลมาต่อนี้ได้อยู่ครับแล้วแทงมาแล้วจังหวะนี้เอริบอลฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์เดี๋ยวนี้เอาไงฮะเห็นอยู่แล้วแทงมาต่อเดี๋ยวนี้สวยครับและจ่ายมาต่อบอลไปที่โรดี้ฟันเนื้อโกไม่ได้ครับผมโรดิโก มาที่ด้านซูเชกและก็หมดเวลาครับผ
Final whistle, and Manchester City
ม โอ้โหแมนซิตี้ชนะเวสต์แฮมด้วยสกอร์ 3-0 ครับ
your verdict.
Well, I've been really impressed with them, Derek. They've shown a lot of good qualities in their first couple of games. I think they're going to have an excellent season. I really do.
นะครับเกมนี้เรตติ้ง 9.6 เลยนะครับผมแล้วก็ ยิงประตูนะครับผม1ลูกแล้วก็แอสซิสต์ไป1นะครับผมแล้วยิงตรงกรอบ3ครั้งพอดีครับผมเสร็จ3อย่างนะสุดยอด เอาละครับคุณผู้ชมก็เดินทางกันมาถึงเกมสุดท้ายนะครับผมก็แมนซิตี้จะเจอกับวูฟนะครับตอนนี้วูฟอยู่อันดับที่2นะครับผมชนะมา2เกมรวดเลยเฮ้ยฟอร์มดีมาจากไหนวะเนี่ยวูฟเอาเรื่องเฮ้ยโอ้โหทีมใหญ่หายหมดเลยนะครับผมตอนนี้อันดับ 1-5 นะครับผมก็มีแมนซิตี้ครับผมที่ยังครองที่1อยู่ครับที่เหลือหายไปหมดเลยครับส่วน player stat ตอนนี้นะครับผม top scorer ที่1เป็นริชาร์ดิซอนนะครับผมยิงไปแล้ว3นะครับผมเอาละฮะแล้วตอนนี้ฮะตอนนี้ ThiagoMessi จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็ค่อยไปลุ้นกันครับผม เอาละครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผม ไปครับเกมสุดท้ายแล้วครับผมลุยกันดีฝ่า ไหนเกมนี้เรตติ้ง 9.0 ครับผมแล้วก็ cross บอลได้สำเร็จ 25% ครับผมแล้วก็ยิง2ประตูหรือ2แอสซิสต์ครับโอเคได้เลยลุยงานใหญ่อีกละ
You're watching action from the Premier League in this case.
เอาไงบอลจะนี้มาต่อ ถึงด้านนูเนสครับมาถึงจังหวะนี้มาที่ด้านเมส
It is Manchester City versus Wolverhampton Wanderers.
ซี่ เมสซี่จังหวะนี้มองครับมองแล้วก็ยกมาต่อ จังหวะนี้ฮาแลนด์
Well, Derek, it's been a good start
จับแล้วก็ยิงตรงนี้โอ้โหวืดไอ้เหี้ย
with the ball. They've looked threatening and they've deserved their two wins. They'll certainly be tough to beat today.
แล้วบอลมาที่ด้านของเบลเกตตัวนี้ตัดได้ครับสวย
Not a good pass.
แล้วบอลมาที่ด้านของจังหวะนี้โฟเดนยกมาต่อที่เมส
Foden
ซี่จับแล้วก็
could be useful.
ยิงไปเลยโอ้โหไม่ได้ครับผมแต่ยังได้บอลอยู่จังหวะนี้แล้วก็พลิกมาต่อจังหวะนี้มีช่องก็ลงยางเสาแรกไปก็ฉลับครับแล้วบอลออกหลังไปครับโอ้โห
That's a magnificent save.
อีกทีแล้วกันนะบอลจังหวะนี้เมสซี่เปิดมาต่อฮาแลนด์โขกไม่ได้ครับและบอลมาต่อจากนี้เมสซี่จับแล้วก็ลองปั่นขวาดูลูกนี้ก็โอ้โหยังเซฟได้อีกครับผมเหลือเชื่อ
From the keeper. What can they do with this one?
แล้วบอลนี้เมสซี่เปิดมาต่อที่ฮาแลนด์โขกลูกนี้โอ้โหพร้อมยิงเลยฮะพร้อมบอลเล่เลยครับนี่สวยเกิน วู้ฮู้ พี่ฮากูไปแล้ว สวยงาม โอ้ นี่ครับบอลจากนี้เมสซี่บอกใจเย็นๆ
Well, here it is again. It's a good delivery from the corner, and Haaland made the finish look easy, as he so often does.
แล้วก็เปิด มาเลยครับลูกนี้ ฮาแลนด์บอกโอ้โห ลงพอดีครับผมให้วอลฮาแลนด์วอลเล่เลย ครับโอ้โห
It's a lovely goal.
โอ้สวยจัด ตุ้ม โอ้ไปโดนมือโกด้วยรอดไปก็ดีนะเข้า วอลเกอร์ตบมาต่อมาที่รูเบเดียสเดียสยกมาต่อเมสซี่ครับ
Messi.
แล้วบอลนี้โอ้โหข้างมันโล่งเหลือเกินนะกูไปแล้วสปรินต์ก่อนเลยเห็นฮาแลนด์อยู่ด้วยครับฮาแลนด์สวยเลยจังหวะนี้ ฮาแลนด์สวยจังหวะนี้ยกมาต่อฮาแลนด์ยิงโอ้โหเซฟได้อีกครับผม
Fully stretched he was.
เชี่ ย แล้วบอลนี้เมสซี่เปิดอีกทีต่อฮา แลนด์พร้อมโขกไหมไม่พร้อมแล้วบอลมาต่อนี้สวยครับ
Pick out a teammate.
บอลมาต่อจากนี้มาที่ฮาเมสซี่จะปั่นโอ้โหลูกนี้จานฟาวจาน
Inside the box.
บอลนี้เราดึงไว้ก่อนเลยครับ
Santiago Bueno.
แล้วบอลที่โบโน่ฮะจังหวะนี้ มาต่อที่โตตี้โตตี้ยกมาต่อที่เสร็จครับ
Well, you can tell what the fans think of that decision.
แล้วบอลมาต่อที่เมสซี่ไปแล้วผมโอ้เมสซี่หลุดครับ
They're certainly
Look what's happening.
เมสซี่จังหวะนี้มีช่องก็ปั่นไปเลยก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห 2-0 ไป
Hard to see them throwing this away.
นี่ครับแต่นี้มงมาพอดีแล้วเมสซี่บอกกูหลุดเลยครับผมจังหวะนี้
Head down and smashed it past the keeper.
กลับมาพอดีแล้วก็
There was no stopping that, was there?
โอ้โหปั่นหนีมือสวยๆครับ เนี่ยคมกริป คันเดลจ่ายลงมาต่อบอลมาให้ที่ด้านของวาฮิชานครับฮิชานอยู่ที่โดนเมสซี่ตัดได้สวย
Strongly, decisively.
แล้วเมสซี่เจ้านี้มาแล้วครับผมเจ้านี้เมสซี่ตบมาต่อสวยครับแล้วบอลมาต่อถึงจังหวะนี้ครับบอลมาถึงแล้ว
Area.
แล้วฮาแลนด์เบรกรอฮาแลนด์เบรกรอเจ้านี้แล้วก็เลือกยิงเลยโอ้โห
Well, the keeper has outdone himself.
บอลมันไม่ดีครับ
Wonderful save.
แล้วบอลนี้เมสซี่เปิดมาต่ออีกทีฮาแลนด์พร้อมแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วเบลลิสวิ่งมาโขกพอดี เรียบร้อย สวยงาม โอ้ 2 assist ของ
Well, let's look at this again.
ThiagoMessi ครับผมเปิดไปนึก
It's a decent delivery into the box, and then what a great finish as well.
ว่าจะฮาแลนด์ครับผมเบลลิส นะ วิ่งมาพอดีครับโขกโอ้โหสวย
Connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
เลยลูกนี้ครับ
It's a great goal.
เชียร์เอาแล้ว ThiagoMessi ครับผมเขาเริ่ม assist เยอะแล้วฮะ สวยงาม ฮีชานเจ้านี้ไงครับคุณ ย่า
Doing everything possible to keep possession.
ฮาวาฮีชาน มาต่อถึงโบเอโน่ครับโบเอโน่เจ้านี้ตอกมาต่อครับบอลมาที่ด้านของคุณเดอร์ มาให้ที่เบลกาดครับ
Bellegarde.
เบลกาดเจ้านี้ยิงไกลลูกนี้โอ้โห เอเดอร์สันเซฟไปได้ครับนะครับบอลมาต่อจอนี้ครับมาที่เนลสันเซเมโดครับ เซเมโดจ่ายมาต่อที่คุณย่า
Pedro Neto.
ครับผมมาต่อจังหวะนี้เอาละมีตัววิ่งเข้ามา sprint มาแล้วก็จ่ายมาต่อด้วยแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โหยังเซฟได้ครับผมอุ้ยรอดไป
Offside the decision.
ฝั่งเราเปลี่ยนตัวผมเอาโรดี้ครับเข้ามาแทนทางด้านของดอยครับ
The substitution now.
มาต่อนี้บล็อกเกอร์มาต่อที่เมสซี่ครับ
Wondering about added time. 2 minutes it'll be.
โอ้โหแล้วยังไปต่อไม่ได้ยังไปต่อไม่ได้จังหวะนี้มีใครมาช่วยไหมนี่ฮะสวย แล้ววอลเกอร์ยกมาต่อที่เมสซี่สวยครับแล้วบอลมาต่อที่เมสซี่ยิงไปเลยลูกนี้ก็ติดครับโอ้โหยังไม่ได้ครับ และก็หมดเวลาครับผม
And Manchester City have
โอ้โห 3-0 ครับผมแมนซิตี้ชนะวูฟครับ อยู่ที่ 1 ยาวๆแบบนี้
Well, it's another good display, and I have to say a well-deserved win. They look a really strong side at the moment. They just need to keep it going now.
นะครับเกมนี้เรตติ้งเต็ม 10 ครับผมแล้วครองบอล 33% แล้วก็ assist ไป 3 ลูกนะครับผมยิง 1 assist 2ครับสุดยอดนะ เอาละครับคุณผู้ชม part นี้ก็จบกันไปนะครับผมถือว่าได้มา 4 win เลยนะครับผมถือว่าฟอร์มดีต่อเนื่องเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผม Player of the Month นะครับผมมีรายชื่อติดโผกันด้วยกัน 4 คนนะครับนี่ฮะ มี ThiagoMessi เราอยู่ด้วยแล้วก็มีฮาแลนด์ด้วยนะครับคนมาร์ติเนลลี่และอีกคนทางซ้ายสุดนี่ใครวะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปครับรบกวนฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับมุมกล้องนี่ผมอาจจะยังปรับได้ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะยังมึนๆเล็กน้อยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็น่าจะชินนะครับเพราะผมเล่นผมก็ยังไม่ชินนะมุมแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นไงก็เลยแบบว่าอาจจะแบบทำเกมได้ไม่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่แต่ก็เล่นได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ThiagoMessi ใน part หน้านะครับผมแล้วเจอกันนะครับ